ในปัจจุบันเป็นยุคที่ก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีด้านข่าวสารและโทรคมนาคม อิทธิพลของ ICT ทำให้โลกมีพลวัตสูงมาก การเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว วงจรชีวิตของสินค้าและบริการจะสั้นลง ซึ่งเป็นได้ทั้งโอกาสและวิกฤต สภาพแวดล้อมภายนอกหลายประการจะมีผลกระทบอย่างสำคัญต่อการก้าวเข้าสู่การค้าในระดับชาติ ซึ่งได้ส่งผลกระทบถึงการค้าและการผลิตของไทยอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น อุตสาหกรรมการผลิตของไทยถูกกำหนดและกดดันด้วยข้อกำหนดต่างๆ ทางด้านคุณภาพ ต้นทุน การส่งมอบ และมาตรฐานระดับโลก ทำให้การดำเนินธุรกิจในยุคเศรษฐกิจใหม่นั้น มีการแข่งขันที่จะต้องใช้ความรวดเร็ว มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ให้ความสำคัญต่อผู้บริโภค สร้างผลผลิตโดยการอาศัยความรู้ ทักษะ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สินค้าต่างๆ มีวงจรชีวิตสั้นลง เอื้อต่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่มีขีดความสามารถในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตลาดเฉพาะ และสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วได้ดีกว่ากิจการขนาดใหญ่ จากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นแรงจูงใจให้ภาควิชาบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ได้ริเริ่มเปิดหลักสูตร การจัดการมหาบัณฑิต สาขาการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือที่เรียกสั้นๆว่า MMsME ขึ้น เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความสามารถ เป็นผู้ประกอบการที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ ด้านการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนไปในยุคของโลกไร้พรมแดน และเพื่อให้หลักสูตร MMsME เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ภาควิชาบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ยังได้ร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัย ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอิมานัล ประเทศเยอรมนี มหาวิทยาลัยมิเกล เฮนันเดส UNH เดเอลเช่ ประเทศสเปน และมหาวิทยาลัยทงซี แห่งเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน ในการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรให้มีความเป็นสากล และทันสมัยอยู่ตลอดเวลา MMSME คือหลักสูตรที่เสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการในด้านการจัดการและการกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงานของผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันทั้งในระดับธุรกิจและระดับประเทศ มีคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม อันเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการที่มีความมุ่งมั่น มุมานะ กล้าตัดสินใจ กล้าคิดกล้าทำ เราพร้อมที่จะเสริมสร้างประสบการณ์ และเพิ่มพูนความรู้ให้กับท่าน โดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขา ให้ท่านสามารถบริหารธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษา ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรี หรือเทียบเท่า ทุกสาขา สามารถสมัครได้ที่โครงการปริญญาโท SME ภาควิชาบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา